สวัสดีครับแม่นางเอกก็พูดบอกว่าอะไรครับแม่นางเอกก็ว่าเออมันสายไปแล้ว แต่ว่าไม่โกรธไม่เครียดไม่แค้นหรอกมัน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 แก้วที่มันร้าวเนาะ แก้วที่มันแตกศิลาที่มันร้าวมันมันมันประสานไม่ได้หรอกนะอยู่ใครอยู่มัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่ได้โกรธไม่ได้เครียดไม่ได้แค้นอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ ไปเจออีนี่เป็นยังไงแล้วว้ายคือฟาดเลยคือแม่นางเอกเลยทีนี้ <laughs> ไปด่าไปฟาดคันฟันเขาสองปีสามปีเขาไม่ได้ทำอะไร เห็นไหมล่ะแตกต่างกันไหมล่ะทีนี้แตกต่างกันไหมล่ะ หัวหน้าเข้าข้างละเด้อ บายบายครับ <laughs> เออเข้างานละเด้อเออครับผมนะครับผม นะ อ่าแล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้ เป็นยังไง ไอ้ครอบครัวแตกแยกขายแพะก็ไม่ได้ตังค์ได้คดี <laughs> ได้คดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะ นะนะครับนะในในละครเรื่องนี้มันมันเห็นได้ชัดเจนเลย แตกต่างกันไหมล่ะทีนี้ นะครับ แม่นางเอกก็ได้ออกมาพูดอะไรมาระบายความในใจความอะไรหลายๆอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี นะออกมาพูด นะครับความรู้สึกของแม่นางเอก ว่าครอบครัวนี่กระทำกับเขายังไงยังไงคำให้การยังไงคำเบิกความยังไงคำให้การยังไง อยู่ในสำนวนยังไงถึงกับอึ้งเลยครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะเขามีการประชุมประชุมกันอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมครับพี่น้อง นะเป็นยังไงล่ะทีนี้โดนไปเป็นยังไงทีนี้ ตอนนั้นก็อะไรครับโอ้เข้าข้างอีหยวกไรเข้าข้างอีหยวกอย่างนั้นอย่างนี้ได้ เออนะเพราะอยากเมียนเหมาพ่อพระเอกไง เห็นไหมล่ะ นะครับเป็นไงล่ะทีนี้ มันมาจากนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมาจากครอบครัวเลยนะครับต้นเรื่องคือมาคือพูดไม่จริงไงครับ คือพูดไม่จริง เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องโทรศัพท์อะไรครับไม่รู้ก็บอกรู้ว่ามีสายรู้ตัวตนอีกนี่อ่ะต้องพูดมาสิถ้ารู้ตัวตน อ่าต้องพูดมาว่าเป็นใครบอกว่ารู้แต่ไม่อยากพูด อ้าว อันนี้ก็โกหก เอฟ ซี เข้าไปอีกแล้วเนี่ย คืออะไรครับไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลย อ่ามันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยทีนี้มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องอันนี้เราไม่ได้โจมตีนะ เอออันนี้เล่าให้ฟังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะทีนี้ความแตกต่างอีหยวกกับอีเวนนี่ ใช่ถ้าครอบครัวพูดจริงยืนการนะครับ อ่า อ่ายืนการว่าการันตีให้เขาอย่างนั้นนี่มันไม่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องมันมาจากซองมันมาจากไหน เงินล้านมันมาจากไหนครับพี่น้อง เออนี่มันซองมันมาจากไหนครับการอะไรครับมีซองมีเงินเข้ามามันต้องอะไรครับผลประโยชน์มันต้อง ต้องมีผลประโยชน์อยู่แล้ว ในเงินตรงนั้นใครจะให้กันง่ายๆครับเงิน มันแลกกับอะไรครับเงินตรงนี้ นี่แหละครับ แต่ว่าคุณก็มีตาบาปอยู่ในใจอีกอยู่อยู่แล้ว เออคุณไปทำลายครอบครัวเขา ทั้งลูกทั้งอะไรเขาที่เขาทุกอกทุกใจ เออเอาดันๆนะครับเจ็ดร้อยไลค์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเห็นไหมล่ะ มันคิดไปขนาดไหนทีนี้มันมีเรื่องเงินเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวเรื่องทรงเรื่องซอง อันนี้มันอะไรครับ มันบริสุทธิ์ไหมล่ะมันมีพิรุธไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมถึงเอาเงินมาเกี่ยว เออ <coughs> ใช่ไหมล่ะ เงินมาเกี่ยวได้ยังไงสี่ซองห้าซองคุณไปประชุมกันทำไม ใช่ไหมล่ะ คุณไปพูดอะไร การพูดออกสื่อก็แบบนึง แล้วคุณไปพูดในสำนวนเนี่ยคุณพูดยังไงว่ายังไง ใส่ร้ายใส่ความเขายังไง ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาสืบแต่ละคนสอบแต่ละคนนะครับตัวตุ่นใช่ไหมล่ะ นะครับ โอ้ยสงสัยพ่อพระเอกนี่แล้วจังสั้นจังซี่จังสั้นสิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าคนในครอบครัวพูดแบบนั้นไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนั่นไงครับพี่น้อง นะ เออนะพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นนะ นะครับ เออเรื่องนั้นเรื่องนี้มันหลายอย่างหลายอันหลายแนวครับนี่แหละครับนะแม่นางเอกถึงได้ออกมาระบายความในใจนะครับพี่น้องเอ้ยมันมัน อ่าบางครั้งก็ต้องปลดปล่อยใช่ไหมล่ะว่าโดนอะไรอะไรมาบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะครับไม่ว่าแต่อะไร ทั้งเด็กทั้งสองคนด้วยทีนี้ออกสื่อออกข่าว พ่อแม่โดนอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยครับออกสื่อทั้งโลกโซเชียลอีกนี่ไปเปิดไปเจอไปเจอเพื่อนที่ลงลงลงเบียนอีกโอ้ไม่ได้ธรรมดานะเนี่ยทำร้ายจิตใจเขาอีกทีนี่ โดนเพื่อนล้ออย่างนั้นอย่างนี้อีกเห็นไหมล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่อันนี้ก็อ้างนะครับเป็นผู้เสียเส้นอย่างเดียวทีนี้ นะอ้างสิทธิ์อยู่ไม่หย่าไม่เศร้าครับทีนี้ แม่เลี้ยงเดี่ยวอีกทีนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนะเขายิ่งจนกว่ามึงอีกบ้านมึงก็สองหลังมึงจะรีบไปทำสร้างไปส้นตีนอะไร ใช่ไหมล่ะ เออเอาก็สร้างไปก่อน เอฟ ซี จะตาสว่างนะขอเข้าไป นะ เออขอเข้าไปนะ นะครับนะ เออ นะครับคนเราจะพูดลิ้นไม่มีกระดูก เออ น่านับถือเออ อืมนะครับใช่ลิ้นไม่มีกระดูกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนะครับนะ ครับผมพี่อธิติการนะ ตอนนี้ก็นี่แหละครับสถานการณ์นะครับระหว่างประเทศ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับชายแดนก็ ตอนนี้ก็สู้รบกันนะครับนะเอาดันๆนะครับเจ็ดร้อยไลค์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ดันๆเจ็ดร้อยไลค์นะครับนะ อันนี้ก็ไม่แพ้กันหรอกครับพี่น้องก็รอลุ้นนะครับพี่น้อง ผมก็เชื่อว่ามันไม่มีความสุขหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพราะอะไรครับมันเป็นเหตุแห่งความสงสัยนะครับเพราะคุณไม่มีหลักฐานนะครับและมึงว่ามั่นใจได้ยังไงว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ว่าจะลง นะ ไม่งั้นไม่ท่านอธิบดีภาคไม่งั้นหัวหน้าศาล เขาจะเห็นแย้งทำไมกับในละครเรื่องนี้ใช่ไหม นะครับนะ มันเป็นแบบนั้นอย่าไปมั่นอกมั่นใจขนาดนั้น นะ ฮะ เขมรมันยิงโรงพยาบาลอ้าวเขาไม่ยิงโรงพยาบาลไม่ใช่หรือ จะไปยิงทำไมโรงพยาบาลมันต้องจัดมันแล้วพวกนี้นะ อืม ต้องจัดเลยนะ เอาลูกยาวหย่อนเลยนะ เอฟ สิบหก ลงแล้วนะ หย่อนหย่อนเลยไปที่ฮุนเซนอยู่เลยเอาตัวบัญชาการใหญ่มันเลยพนมเปญเลย นะครับนะ เอาที่มันอยู่เลยหย่อนเลย สักสามลูกรู้เรื่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันปากดีนี่นะ ยิงยงพานพนมดงรักใช่ไหมโอ้มันไม่สมควรเลยนะ กระจอกครับหมารอบกัดครับพวกนี้นะ กระจอก นะ นะไม่มีสุภาพบุรุษเลยนะครับพี่น้อง ขอประนามนะครับนะ เออนะ ไม่เข้าใจรัฐบาลทำทำไมเฉยผมก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ ฮะ